สวัสดีนะครับพี่น้องสวัสดี นี่เป็นอีกคลิปหนึ่งที่มา ให้พี่น้องมาชม อันนี้เป็น เนื้อวัวนะครับเป็นเนื้อวัวเนาะที่อยู่ในในกล่องนี้นะครับเป็นเนื้อวัวนะครับ เป็น เนื้อวัวที่จะมาใช้ทำ ไส้กรอกนะครับเป็นไส้กรอกของเนื้อวัวโดยเฉพาะเลยนะครับเป็น เนื้อวัวโดยเฉพาะเลยนะครับโรงงานผลิตไส้กรอกครับก็ นี้เพิ่งมานะครับเพิ่งมาแล้วก็ เนื้อวัวนี้ก็จะเป็น เนื้อที่มาจากต่างประเทศนะครับอันนี้เขาบอกว่าออสเตรเลียนะครับออสเตรเลียเนาะนะครับนะครับเป็นเนื้อวัวของออสเตรเลียนะครับ นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นชิ้นชิ้นชิ้นเล็กมานะครับเป็นชิ้นเล็กมาแต่ก็ มันเป็นน้ำแข็งมานะครับเดี๋ยวก็ต้องได้ เอาออกจากกล่องนะครับผมนะครับ เป็นเนื้อวัวที่มาออกจากออสเตรเลีย แล้วก็ ที่กล่องใหญ่ๆนี่ที่เห็นนี่กล่องใหญ่ๆนี่ก็เป็นอีก อ มาจากอีกที่หนึ่งนะครับมาคนคนละที่กันเนาะนะครับ อยากจะให้พี่น้องชมต่อไปนะครับว่า จะเอาออกจากกล่องมาแล้วมันจะเป็นในลักษณะไหนนะครับมาใช้ทำไส้กรอกนะครับ ครับอยากให้พี่น้องชมต่อไปนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นเป็นหมูนะครับพี่น้องตัวนี้เป็นหมูนะครับเป็นหมูก็ใส่ลังมาแบบนี้นะครับ เอาหมูกับเนื้อก็จะทำ กันคนละอย่างนะครับจะทำไส้ไส้กรอกกันคนละอย่างเนาะนะครับ ก็ ถ้าหมูก็ ทุกอย่างที่มานี่มันจะเป็นของที่แช่แข็งมาทั้งหมดนะครับของที่แช่แข็งมาทั้งหมดก็คือเอามาก็ต้องมาแกะออกจากกล่องกระดาษนะครับแกะกล่องกระดาษแล้วก็ จะมาเตรียมไว้อย่างนี้ก็คือมาต้องมาแกะออกให้วางให้น้ำแข็งละลายนะครับให้น้ำแข็งละลายถึงจะ ทำได้นะครับถึงจะปั่นได้เนาะ ถ้าเนื้อวัวที่เมื่อกี้แกะออกมานะครับที่แกะออกมานะครับที่แกะออกมาก็จะประมาณนี้อันนี้เป็นเนื้อวัวที่เป็นก้อนนี่มาจาก แคนาดานะครับมาจากแคนาดาเนาะนะครับเตรียมไว้นะครับอันนี้คืองานที่จะทำในวันต่อไปนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับถ้าเตรียมไว้ก็คือต้องทำวันจันทร์นะครับนะครับวันจันทร์นะครับเนื้อก็จะละลายมันก็จะนิ่มพอดีที่จะปาดได้ต้องปาดนะครับตัวนี้จะต้องปาดนะครับ เพราะว่ามันเป็นก้อนมาแบบนี้เนาะต้องปาดนะครับ ต้องปาดอันนี้เป็นเนื้อวัวนะครับ ที่อยู่ในถุงสีฟ้านั่นก็คือมันเป็นชิ้นมาแล้วนะครับเป็นชิ้นมาแล้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นชิ้นมาแล้วนะครับเป็นเนื้อวัวอันนี้เป็นก็เป็นเศษมันนะครับเป็น เป็นเศษมันก็มาผสมกันมันจะมีมันมีอะไรมาด้วยนะครับครับ ก็มาใช้เครื่องบดเนาะแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็น ก้อนนะครับต้องปาดนะตรงนี้เป็นก้อนเป็นเนื้อดีนะครับเนื้ออีก ขั้นหนึ่งนะครับก็ราคาก็คงจะแพงอยู่ไม่รู้ว่าเจ้านายซื้อเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ หมูที่อยู่ในกล่องเมื่อกี้ที่เห็นนะครับหมูที่อยู่ในกล่องเมื่อกี้ก็จะแกะออกมานะครับ แกะออกมาอันนี้ก็เป็นน้ำแข็งมาเห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหมฮะก็มันจะเป็น น้ำแข็งอยู่นะครับเนี่ยยังเป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดอยู่เนาะครับนะครับ แล้วก็ เนื้อหมูก็ จะเตรียมไว้ประมาณนี้นะครับอันนี้คือทำทำหนึ่งวันนะครับที่ที่เห็นอยู่นี้ครับทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้คือทำหนึ่งวัน ผมต้องยกนะครับต้องยกทั้งยกเข้ายกออกทั้ง มาปาดทั้งมาบดนะครับอันนี้เป็นเครื่องบดนะครับอันนี้คือผม ล้างเรียบร้อยนะครับเตรียมไว้หมดทุกอย่างนะครับอันนี้คือล้างวันหยุดจะตกเย็นมาก็จะล้างแบบนี้ทุกวันนะครับ แล้วถามว่า หมูกับเนื้อทำต่างกันยังไงนะครับถ้าส่วนใหญ่ก็ถ้าถ้าเป็นเนื้อก็ เนื้อมาอยู่ตรงนี้นะครับเนื้อนะครับเป็น ขั้นตอนตรงนี้นะครับ อันนี้คือเนื้อเนื้อวัวนะครับอันนี้เนื้อเนื้อวัวผสมกับเนื้อหมูนะครับอันนี้เนื้อวัวผสมกับเนื้อหมูนะครับ อันนี้ขนาดน้ำหนักก็ร้อยกรัมนะครับอันนี้นะครับ และตัวนี้ก็นี่นะครับ อันนี้วัวล้วนๆนะครับอันนี้วัวล้วนๆเลยนะครับปั๊มมาอย่างนี้นะครับ ใช้ผมนี่แหละครับเป็นคนปั๊มนะครับ นะครับ ทั้งหมดนะครับปั๊มทั้งหมดเลยก็จะมี ใช้ มือนะครับใช้ใช้มือใช้แรงของเรานี่แหละปั๊มนะครับไม่ไม่ใช่เครื่องนะครับไม่ใช่เครื่องเนาะนะครับอันนี้เฉพาะเนื้อวัวโดยเฉพาะเลยนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อวัวโดยเฉพาะนะครับ เนื้อวัวล้วนๆนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น วัวผสมกับหมูนะครับวัวผสมกับหมูเนาะอัตราส่วนก็มันจะมีอัตราส่วนที่ นั่นอยู่นะครับที่ที่ระบุไว้อยู่เนาะแล้วเดี๋ยวจะมาดูว่าตัวไหนที่เป็นสำหรับใช้สำหรับตัวปั๊มนะครับ นี่นะครับ พี่น้องอุปกรณ์ที่ใช้ปั๊มนะครับผมใช้มือกดนะครับบางทีถ้าทำงานเยอะๆก็มือก็ แทบแตกนั่นแหละครับนะครับแต่ว่าก็คือทำได้นะครับนี่นะครับนะครับตรงนี้นะครับที่มันเห็นเป็นลายๆนี่เห็นไหมฮะเนี่ย นะครับก็คือมันจะเป็นแผ่นๆลายๆออกมาเห็นไหมฮะมันจะเป็นรอยปั๊มนะครับนะครับ นะครับอันนี้เป็นเนื้อผสมหมูนะครับ ครับแล้วก็อันนี้เป็น เนื้อวัวล้วนๆนะครับเป็นเนื้อวัวล้วนๆเนาะนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะให้ดูว่า กระดาษที่แกะกล่องออกไปไหนนะครับกระดาษที่แกะกล่องออกไปไหน เดี๋ยวพี่น้องมาชมกันต่อเลยนะครับว่ากระดาษที่แกะอยู่อยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่า วันหนึ่งวันหนึ่งใช้ใช้กระดาษเยอะมากนะครับผมนะครับใช้ใช้กระดาษเยอะมากนะครับ นะครับ กล่องกระดาษอยู่นี่เองนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ กล่องกระดาษอยู่นี่เองนะครับ อันนี้ก็คือเก็บคนเดียวนะครับ เก็บคนเดียว <laughs> ก็ทำทุกอย่างนะครับ พี่น้องกล่องกระดาษนี่ก็เดี๋ยวจะมีรถมาเอานะครับ ก็พอได้ใช้ครับ พอได้ใช้นะครับ พอได้ซื้อนม พอได้ใช้ได้กินไปวันๆนะครับเนาะนะครับนะฮะเราก็ลำพังเงินเดือนก็ อาจจะไม่ ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะครับ แล้วก็ พอได้เลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้เนาะแล้วก็นี่คือกระดาษนะครับ เก็บขายนะครับ ไม่ใช่น้อยนะครับ อันนี้คือหนึ่งเดือนนะครับเนี่ย อันนี้คือกระดาษหนึ่งเดือนนะฮะ อันนี้คือกระดาษหนึ่งเดือนเนาะ ถ้างานเยอะนะครับ ถ้างานเยอะกระดาษจะเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้งานช่วงนี้งานน้อยนะครับ งานก็ไม่ใช่ว่า เยอะ นะครับ ปกติจะทำอยู่ประมาณวันหนึ่งก็ ตกประมาณพันกิโลหรือตันหนึ่งประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ อ่า <laughs> เมื่อกี้ก็ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้สั้นๆแค่นี้นะครับผมนะครับฝากไว้ให้พี่น้องได้ชมว่าการทำงานแต่ละวันเป็นยังไงนะครับนะครับผมนะครับ ขอบพระคุณมากมายนะครับ กระดาษนี้ก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้เนาะ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มารับชมนะครับผมนะครับ ขอบพระคุณนะครับ